มาพบกับครูแอลกันต่อนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ร่วมเล่นกันค่ะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับสัตว์นะคะเด็กๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ มาเลยค่ะ มาร่วมสนุกกันเลย ทายสิ ฉันคืออะไรเอ่ย ฉันอยู่ในป่า โหนกิ่งไม้ไปมา ฉันร้องเจี๊ยกเจี๊ยก ฉันชอบกินกล้วย ฉันซุกซนมาก ฉันชอบอยู่กันเป็นฝูง ฉันรักลูกของฉันมากๆเลยนะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่า ฉันคือสัตว์อะไรคะ อะไรคะเด็กๆ ลิง ใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะ ฉันคือลิงนั่นเอง
Monkey ลิง
ต่อไปนะคะเด็กๆ ยังมีอีกค่ะ ทายสิ ฉันคืออะไรเอ่ย ฉันเป็นสัตว์ที่มีสีเขียว ฉันอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำค่ะ ใครๆเรียกฉันว่า สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ฉันชอบกินแมลงเป็นอาหาร และฉันชอบร้องอ๊อบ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 ทายสิคะ ฉันคือสัตว์อะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ ฉันคือกบค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ
Frog กบ
ต่อไปนะคะ ยังมีอีกนะคะ ฉันคืออะไรเอ่ย เด็กๆลองทายกันสิ ฉันมีตัวเล็บปีกสีดำ เด็กๆคงไม่เคยเห็นฉันแน่ๆเลย เพราะฉันออกหากินในเวลากลางคืน ฉันชอบอยู่ในถ้ำ ส่วนตอนกลางวัน ฉันชอบนอนหลับ อาหารที่ฉันชอบก็คือผลไม้นั่นเอง เด็กๆลองทายดูสิ ฉันคือตัวอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ฉันคือค้างคาวนั่นเอง
Bat ค้างคาว
ฉันคืออะไรเอ่ย ฉันมีหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ แถมมีชื่อแตกต่างออกกันไป ฉันบินได้ ฉันชอบทำรังอยู่บนต้นไม้ ฉันชอบท่องเที่ยว เด็กๆ คนไหนชอบไปเที่ยวเหมือนฉันบ้างไหมคะ เด็กๆลองทายดูสิคะ คือตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือนกค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
Bird นก
ฉันคืออะไรเอ่ย เด็กๆลองทายดูสิคะ ผู้คนชอบเลี้ยงฉันไว้เฝ้าบ้าน ฉันเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์กับเจ้าของมากๆเลยค่ะ และบางคนชอบเอาฉันไปปล่อย เด็กๆอย่าทำกับฉันแบบนั้นนะคะ เด็กๆลองทายดูสิคะ คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สุนัขค่ะ
Dog.
สุนัข
เด็กๆลองทายดูสิคะ ฉันคืออะไรเอ่ย สัตว์อะไรเอ่ย มีหลายสายพันธุ์ ฉันเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้าน ฉันชอบไล่จับหนู ฉันชอบขี้อ้อน รักเจ้าของ ขนปุยน่ารัก ฉันร้องเมียวเมียว เด็กๆลองทายดูสิคะ ฉันเป็นอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ แมวนั่นเองค่ะ
Cat แมว